ตอนนี้เรามาถึงตรงเป้าหมายของเราแล้วนะคะ คือ ตรงเกาะนางนวลใหญ่ <laughs> คุณลุงบอกว่าตรงนี้เรียกว่าเกาะนางนวลใหญ่ค่ะ
Hålla i den.
ซึ่งตอนนี้เรากำลัง samarbeta คือทำงานร่วมกันกับการที่จะต้องโยนสมอเรือนะคะ
Slänger den åt sidan.
คุณพ่อทำหน้าที่ในการโยนสมอเรือค่ะโอ้โห ตอนนี้เรามาถึงที่เกาะนางนวลใหญ่เอาโยนไปแล้ว โย
Är du rädd egentligen?
ตอนนี้เรามาถึงที่เกาะนางนวลใหญ่ค่ะ ซึ่งแต่ละคนก็ต้องช่วยกันนะคะ โยนบ้าง โยนสมอเรือบ้าง จะต้องกระโดดขึ้น จุดเป้าหมายเราบ้าง
Hej!
ตอนนี้เรามาถึง เป้าหมายแล้วค่ะ จุดมุ่งหมายของเราแล้วนะคะ ที่เกาะนางนวลใหญ่ค่ะ
Hej!
โดยคุณลุง ขอบคุณค่ะที่พาเรามา <laughs> เมื่อกี้ลมแรงมากก็เลยต้องหยุดการ พาระหว่างทางลมแรงมากค่ะ แต่ว่าขาออกกับขาเข้าเราจะถ่าย ให้ทุกคนได้เห็นนะคะ นี่เป็นบริเวณเกาะค่ะ คุณลุงบอกว่าชื่อว่าเกาะนางนวลใหญ่ ซึ่งเป็นภาษาสวีเดน แปลเป็นภาษาไทยแล้วนะคะ ชื่อ เกาะนางนวล
Nej, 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 nej.
ใหญ่
Ni behöver inte dra runt, runt, runt så. Ett varv bara. Och sen tillbaka till båten.
มีการเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับการมัด เชือกไม่ให้ตึงหรือหย่อนเกินไป
Och sen är det alldeles för nära också.
ตรงนี้จะต้องเป็นสมาชิกนะคะ ถึงจะเข้ามาที่เกาะนี้ได้ค่ะ เป็นเกาะเฉพาะค่ะ ที่สามารถที่จะมาแต่ว่าต้องเป็นสมาชิก
Linn, Linn, inte nu.
นี่เป็นบริเวณนะ คะ
Inte klara.
นี่เป็นบริเวณที่เรามาจอดเรือค่ะ เป็นเกาะแห่งหนึ่งค่ะ คุณลุงบอกว่าชื่อเกาะนางนวล ใหญ่
Kan inte du hjälpa? De behöver hjälp.
ถึงจุดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราขึ้นไปถึงจุดปิ้งย่างแล้วเราจะ พาทุกคนดูอีกทีนึงค่ะว่าเป็นยังไง เดี๋ยวเจอกันนะคะ